ค่าไฟหอพักแพงกว่าค่าเช่าห้องจ่ายแบบนี้เก็บเงินซื้อบ้านดีกว่า ค่าไฟหอพักแพงกว่าค่าเช่าห้องจ่ายแบบนี้เก็บเงินซื้อบ้านดีกว่า โลกออนไลน์แชร์ค่าหอพักของหญิงสาวรายหนึ่งโดยเจ้าตัวเช่าห้องพักเดือนละ 2,000 บาทแต่ค่าไฟที่ต้องจ่ายนั้นสูงถึง 3,800 บาท ส่วนค่าน้ำ 180 บาทค่าส่วนกลาง 100 บาทรวมเป็นเงิน 6,080 บาทซึ่งเจ้าตัวระบุว่าปกติจ่ายค่าไฟแค่ 2,900 บาทรัฐลดค่าไฟแล้วยังไงห้องเช่าก็จ่ายเท่าเดิมอยู่ดี เป็นที่รู้กันสำหรับคนที่เช่าหอพักอาศัยโดยค่าน้ำค่าไฟนั้นทางหอพักจะชาร์จบวกเพิ่มเป็นทวีคูณซึ่งส่วนใหญ่จะมีการเก็บค่าไฟอยู่ที่หน่วยละ58 บาท ส่วนค่าน้ำอยู่ที่หน่วยละ2025 บาทจนบางครั้งค่าน้ำค่าไฟแพงกว่าค่าเช่าห้องเสียอีกซึ่งผู้ประกอบกิจการหอพักก็มักจะอ้างว่าค่าชาร์จเพิ่มทำไปเพื่อนำมาจ่ายค่าส่วนกลางอาทิไฟบันไดลิฟต์แต่ในกรณีดังกล่าวชาวเน็ตต่างพากันตั้งข้อสังเกตว่าทำไมผู้ใช้หอพักรายนี้ถึงใช้ไฟไปถึง475 หน่วย จากการตรวจสอบหน่วยงานหลักไหนการคุ้มครองผู้บริโภคได้แก่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบ.ได้ออกประกาศควบคุมสัญญาเรื่องธุรกิจให้เช่าเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2561 ระบุมีเนื้อหาห้ามเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเกิน 1 เดือนการยกเลิกสัญญาเช่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน 30 วันนอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าห้ามหอพักอพาร์ตเมนต์เรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟค่าโทรเกินกว่าอัตราที่ผู้ให้บริการกระแสไฟฟ้าและน้ำประปาเรียกเก็บจากผู้ประกอบธุรกิจทำให้ผู้เช่ามีสิทธิ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟตามอัตราที่การไฟฟ้าและการประปาเรียกเก็บ โดยผู้ให้เช่าต้องนำใบเสร็จหรือแสดงหลักฐานในการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในส่วนนี้อย่างชัดเจนเพื่อป้องกันการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟที่เกินความเป็นจริงจากผู้ให้เช่า แต่ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครผู้ประกอบกิจการห้องเช่าหลายรายยังคงชาร์จค่าน้ำค่าไฟผู้เช่าบางรายแยกบิลค่าน้ำค่าไฟออกและเพิ่มเงินค่าส่วนกลางของหอพักให้สูงขึ้นซึ่งแท้จริงแล้วผู้เช่าก็ไม่ได้รับการดูแลส่วนกลางอะไรจากหอพัก ดังนั้นหากผู้เช่าพบว่าหอพักหรืออพาร์ตเมนต์มีการเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินความเป็นจริงก็ควรเรียกร้องสิทธิตามประกาศการควบคุมดูแลกฎหมายสามารถร้องเรียนกับทางสคบ.โทร 1166 หรือร้องเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์สคบ.โดยหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ใดฝ่าฝืนต้องมีโทษจำคุก 1 ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท